ครับสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูฮิตาชิ ฮิตาชินะครับ อี เอ็กซ์ สามร้อย แอล ซี ครับ ของกรมชลนะครับกรมชล โอ้ ปุ้งกีมาหือมาพี่น้องเอ้ย ปุ้งกีห้าฟันนะครับ น่าจะขีดหนึ่งนะครับคันนี้ขีดหนึ่งครับ หรือว่ารุ่นหนึ่งนะครับ roller ทั้งหมดเก้าตัวนะครับด้านล่างครับเก้าตัวครับ แล้วก็ เกเกเรียสองตัวนะครับ ใช้เกเรียครับรุ่นนี้สองตัวครับ roller ทั้งหมดเก้าตัวครับ เดี๋ยวเครื่องต้องไปถามก่อนครับ ปั๊มนี่น่าจะ เค ห้า วี นะครับ อี เอ็กซ์ สามร้อยครับ แอล ซี ครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นวันวันวันเสาร์หรือเปล่าครับ วันนี้น่าจะเป็นวันเสาร์นะครับ โอเคครับเครื่องหกสูบนะครับของ อีซูซุนะครับ ไอ้ปั๊มนี่ คนขับ ไม่แน่ใจครับว่าของอะไรครับแต่ผมว่าน่าจะเป็น เค อาร์ วี ครับ ตอนนี้มี roller ทั้งหมดเก้าตัวครับแล้วก็ใช้แกเรียสองตัวครับ อันนี้ถ้าทำมาทั้งวันน้ำมันสองร้อยลิตรน่าจะไม่พอครับ ทำมาทั้งวันนะครับ ผมคิดว่านะครับน้ำมันสองร้อยลิตรน่าจะไม่พอ ของกรมชลนี้ส่วนมากจะเล่นแต่คันใหญ่ๆนะครับ บุ้งกีนี่ถ้าว่าตักใส่หกล้อนะครับ วิ่งแบบ น้ำหนักนะครับ น้ำหนักไม่เกินนะครับสองบุ้งกีน่าจะอยู่ครับ ถ้าวิ่งแบบน้ำหนักไม่เกินนะครับใส่หกล้อนะครับ สองบุ้งกีน่าจะอยู่ เดี๋ยวไปดูเขา ตักดินโคลนกันครับ จะขึ้นกองครับขึ้นกองสงสัยน่าจะขึ้นกองครับ เก็บรถจะขึ้นไปบนคลองดินกองดินโคลนนะครับ ตัวใหญ่ขนาดนี้ต้องไปอยู่ที่บ่อหินนะครับ ระดับอิตาชิเขาต้องอยู่ที่บ่อบ่อหินนะครับอยู่เหมืองครับ มาอยู่ดินโคลนอยู่ผิดที่ครับ ด้านบนนี้ไม่ไม่มาไม่ใช้ roller นะครับเขาใช้ carrier ครับ เดี๋ยวมีเวลาจะไปถ่ายโกเบ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบต่อครับบูมยาวครับ แล้วก็ อันนั้นเป็น เอส เค สองร้อยหกนะครับรุ่นสิบนะครับ สีเหลืองครับเดี๋ยวมีเวลาจะไปถ่ายต่อครับ คันนี้ทำสีใหม่นะครับ ผม ดูไม่ออกเลยครับว่าสมมติถ้าว่ารถรุ่นนี้จมนะครับ จะเอาขึ้นยังไงครับ สมมุตินะครับถ้าว่า จมนะครับจมจริงๆครับ จะเอาขึ้นยังไงไม่รู้ครับ ผมดูแล้วมันไม่มีทางที่จะเอาขึ้นได้ครับในโคลนครับ โอเคครับตอนนี้รอรถสิบล้อครับ ขึ้นกองไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกำลังรอรถสิบล้อครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ